สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับ ผมพันปอมนิติสารครับ
ครับผมสวัสดีครับพันศักดิ์วิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพันถาครับ
ครับ
บักเดียวเงา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางไหนมาไหนทีมงานเท่ามือเนี่ย
ไทยอีสานคือเขาละคือว่าจะมาหาป่า
เอาไงว่าช่วงนี้ช่วงสงกรานต์
ครับผม
หาปลาไปกินแซ่บๆไหมพ่อ
แม่นมาสิหาปลาไปลาบสู้กันกินนี่นะครับ
ครับบอกไงว่าช่วง
มันเป็นใน
มื่อนี้ช่วงสงกรานต์คือหน้าเทศกาลเราก็เลยหยุดการหยุดงานครับ
พันปลอม อืม
ซุมือก็บ่ค่อยได้ไปน้ำหมูพานถาครับพานสักปานไหน
ครับ
งานจังสันแล้ว
ครับมื้อนี้
เขา
เพิ่
ขอโทษ
มีงาน
นที่เพิ่นที่แจงมาแล้วครับนี่ตอนนี้
หลายๆนะครับ
ครับผมมีงานมีงานครับบ่เป็นหยัง
เพิ่นมีเพิ่นมีงานมีการงานทำ
คือช่วงนี้ก็ปิดงานแล้วล่ะครับ
หยุดงาน
ครับ
ช่วงเทศกาลพอดีช่วงเนี้ย
ครับผม
บอกง่ายว่าช่วงเทศกาลเขาก็หาอยู่หากินบางครั้ง
เจะจะต้องการ
ครับ
ครับ ก็หาอยู่หากินไปอยู่ไปกินน้ำกันม่วนๆละมื้อนี้ก็ได้
ครับผม
ว่าไงว่าเขาบ่ซื้อทีมงานเขา
ครับบ่ซื้อหรอกครับ
บ่ซื้อ
เอาหากินให้มันสมกับเป็นพาน
ครับ
ครับครับครับ
เอาบัดนี้กับมื้อนี้กับมาตึกอยู่หนองอยู่นี่ละอยู่สระอยู่หน้าของ
ครับผม
พานทีมงานเขานี่ละเนาะ
ครับผม
หาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กินไปมื้อนี้มีอยู่สองสระครับพี่น้อง บัดนี้เลือกเอาสระใดครับพ่อเฮาสิเอาสระใดในมีสระนี้ทั้งนี้ก็มี
เอาสาทางนี้สักสักปันนี่
เอาเอาทางนี้เนาะ เออเอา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 โอเคเลย
ผม มีของมานำนี่ครับวันนี้
ของของของใช้เรื่องเหมือนบ่
สุดยอดเลย
มือนี้ละมือสิของแตกอ่ะ
พี่น้องครับเนี่ยนอนครับผม
เบิ่งนะครับ รอมานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวอันภาษาไทยเพิ่นเดินไปจะได้ของเหนียวพี่น้องคอมเมนต์มากันนะถ้าพี่มีผู้ใดติดตามพัน
นี่ล่ะเอาเอาบท ปัญหามัน
เบ้
ในพันอยู่นี่
ยกระเซ็นมาของคือเก่าหันละ
เข้ามาของนี่เข้ามาของนี่โอ้ยยืนว่า
แม่น
ของของแต่ว่าของของบ่ของนี่
ของบ่ของนี่นั่น ของ
ครับพี่น้องครับการอยู่กันกินมันคือสามบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้พากันมาตึกปลาครับผมครับ ช่วงสงกรานต์พอดีช่วงนี้ก็ได้
เอาเนี่ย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 
โอ้บักง่วงกับงามครับพี่น้องครับ
ไปถามไปถาม
โอ้บักม่วงงาม
พันถามพันถามมาพี่เอาพี่
วางได้บัด
เฮ้ยเอาซื้อไหนซื้อไหน
นี่ผม
อะไรครับบ้านสัก
นี่วิธีการห่างแหครับ
น่าเอ๊ะจังไหน
ซื้อไหนพ่อซื้อไหนพี่
จับขึ้นมาจักน้อยเนาะ
แต่ว่าพันสักนี่ครับว่าบ้านแหบ่ค่อยแตกครับพี่น้องครับ
บ่ค่อยแตกแต่ว่ากับแบบแบบกับแบบนี้ละ นี่
อืม
เอาเนี่ย
ทำพุ่นสิวานแล้วไปบ้านเลยพันสักเฮา
เอาไปไปไปพี่น้องมาทำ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 
เอาแล้วครับทำพุ่น เออปลาบอนแล้วบ่นี่
เอา เอา แม่นอยู่บ่
กบตูน
กบตอน
นี่ครับพี่น้องครับพากันมาหากินปลาอยู่สระอยู่หนองอยู่นาแล้วครับมื้อนี้ หลังจากไปหาอยู่หากินไรมองไรบอนนะพี่น้องเนาะการหาอยู่หากิน มื้อนี้พากันมาหาตึกปลาอยู่สระว่าสำหรับพ่อได้ไปกิน ครับทีมงานเพิ่นเบิ่งก่อน บอนมาแล้วพ่อ
ผมว่าแล้วแต่ว่าปอคองี้วะ
แม่มา
อืม
โอ้
เอาเอาเลยดิ
เอาไป
ปอคองี้ดิ
แน่นอนขนาดเลยครับพี่น้องครับวันนี้ พันถาเขาเอาแล้ว สิมีป่าบ่เนาะ
จักที่ได้หัวได้หรอก
เลยครับตั้งหมู่เข้าไปทีมงานเอา น้ำเลิกประพันธ์หา
กับกับบ่เลิกวันนี้ครับเพียงข้อ
พอดีงมพอดีงม
ครับผม
โอ้ยพันสักวานบ่แตกมาไหนว่าทั้งพุ่น นี่ป่าบ่นอกเลยเนาะ มาครับทีมงานหาก็สักวันครับพี่น้องครับผ่าจักหน่อยครับผมครับผม
ก็บ่รู้ว่ามันจะได้บ่ได้หรอกเพราะว่าเฮา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หามาหานะ
สิหมานพอได้อยู่ได้กินบ่เนาะทีมงานเนี่ยเนาะ หาจักหน่อยครับผม เฮ้ย เป็นไงฮึ ขึ้นฮัดแล้วบ่ทั้งพุ่นอ่ะ เฮ้ย
เออเออเออ
อย่างยีก
โอ้เออ
<laughs>
โอ้ยดินแห้งน้อง เนี่ยพออะไรวะ
เดี๋ยวครับไปฟังไปเบิ้งทั้งพุ่นครับผมไปเบิ้งน้ำ พานตะกอนครับเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โหโอ้
คือห้องแห้งคือแท้
ขนาดว่าพันสักพันเหนียวบ่แตกนี่ครับ
เตี้ย เอ้ย อย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยนี่ครับเอาทางท่านนี่ชั่วชั่วครับ
เลิกฟ้าไหม
เอามาพี่เป็นน้องเบิ้งกันนะทั้งนี้
โอ้โหโอ้ เอออู้สองตัว
<laughs> อันนี้ก็ท่าลงน้ำของคุณพ่อปลอมนะพี่น้องครับผมมือนี่เอ้ยลายขนาดเลย
โอ้ไรขนาดเลย
ขอขอโทษนะครับบ่ไหวแล้ว
มึงเนี่ยยัง
ว้าว
ดินแห้ง
เออเออนั่นเนี่ยจะเบา
ของแท้ครับของแท้ของแท้ของแท้
ดินแห้งแล้ว
จะเบาอย่าเออ
ไล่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 
เอานี่นี่นี่พี่ เป็นไงพี่น้อง
เอ
ขนาดว่าบ้านแหว่าเสียงด้วยพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับโชว์เลยสำหรับพันสักเขา
โอ้ใคร
เอาไว้ใจเย็น
เอาเป็นไงปล่อยไปอีกโอ้
โว้ยบ่ได้กินสุดยอดครับพ่อปอม
นี่นะครับ โอ้โอ้ยจะ จะหัวพันปลอมลงหันไหม
โอ้แน่นอนครับแน่นอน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 
จะหัวพันปลอมลงหันไหมเอาไม่ก็ได้
ครับ เอาเอาบ่เป็นหยังเอาไฟไหมเดี๋ยวครับพี่น้องครับหลังจากที่ พ่อปอมได้มาแต้มหนึ่งว่าสันว่า แต้มแรกพันสายเอ็นลูกหมูสันว่าแต้มสอง เฮ้ยคือของดีแท้ป่ะเนี่ยเอา เอาท้ายครับครับพี่น้องครับ
ก่อนกัน
ได้มาแต้มหนึ่งครับพี่น้องครับรุ่นแต้มที่สอง
พุ่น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 
หืม
พุ่น
มันออกแห่แล้วบ่
อู้ โอ้ วัง
บ่ออกหรอก
ถ้าหลังจากว่าหัน ท่านสักให้รุดมือเนาะ
เดี๋ยว แก้ตัวแล้วจะได้มีการปรับ
แก้ตัวตอน
ปรับใหม่กันอยู่เนี่ยเนี่ยบ่ได้ขึ้นมา
บัวมันบ่เป็นหยังนี่พี่น้องว่าหันน่ะอย่างหัวฟันปลอมตกน้ำ ฮะเอาวางนี่ครับ ก็บ่มีป่า เฮ้ย วางนั่นเดิน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า คือวางซั่นเดิน บ่มีแม่
เล็กๆไม่ใหญ่เล็กๆไม่ได้ใหญ่ๆทำ
เล็กเล็กเล็กไม่
อย่ามาเสีย อันซื้อพานวิถีอีสานเฮา
ซื้อพันวิถีอีสานนี่บ่ให้เสียเด้อนะครับ
แม่น เล็กๆไม่เฮาบ่กินของน้อยเฮากินของง่ายไปเลย <laughs>
เดี๋ยวรอดูจังหน่อยพี่น้อง
เออ
รอรอรอดูจังหน่อย
คือว่าพ่อแล้วหรือจังไหนเนี่ย
คือว่ามันซุนพอว่า
พอแล้วพอแล้ว
อ่าขันพันปลอมว่ายังบ่มีเนี่ยพันซักคือจะกล้าพ่อได้จังไหนวะ
บอกว่ากันจากหัว
อยากเมื่อไหร่ ก็มันจะเป็นยังไงเนาะ
ปลาแลนของหันหมดแล้วน่ะ
ครับ
แค่เลยปลาแลน
เอากันเนี่ยกับสู้กันเนี่ย
โอ้ แน่นอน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 
แต่ว่าตัวนี้กำลังเอาออกอยู่ครับตัวนี้
เออต้องรุ่นนี้แหมพอดีครับพี่น้องครับ
มันหันมันหันตา ปลาเลี้ยวขนาดเลยวะ
อืมมันหูมันหูนะพ่อเนาะ
คนเนี่ย มันคนในตัวที่นึงมันเป็นสิล่ะ
ครับหูหู
เลี้ยวขนาดนี้
หู
มันตึกตัวเดียวซ้ำ
มันดูดีเด้อ
โอ้ยพันจักมันกับพันแต่หัวรอเนาะ
โชว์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  เนี่ยปลอดภัยปลอดภัยรุ่นเนี่ย
นี่ครับผม เอา เอาแบบปลอดภัยมาเลยพี่น้อง
สวยงามสวยงามสวยงามพอดีพอดีพอดีเลยเอาใส่ถุงไว้เฮา
สวยงามเลยดิ มาหนึ่งใครอย่างหัวอยู่เนาะกันเลยรุดมือ
ครับพี่น้องครับมาแต้มสองพูดนะพันพุ่มไปพูดอันพันถายพูดแล้ว โอ้ยนี่ครับพันพุ่ม ถือคู่ครับผมมือนี่ <laughs> นี่อย่างพันพุ่มยิ้มให้พี่ให้น้องแล้วเป็นยังสวัสดีแฟนคลับไป
ว่าท่าน
สวัสดีเพื่อนก่อนเออดีครับพี่น้องครับพันพุ่มวิถีอีสานแล้วครับมือนี้ก็มาน้ำกันแล้วครับผมมาอยู่มากินน้ำกันแล้วครับพี่น้องครับ มันเนี่ยเพิ่นถือคู่เอาท่านว่าทีมงาน
เอาเป็นในภาษาแล้วคนเป็นไง
เออกำลัง หัวกระบาลวะ
บ่ชวนบ่ชวนมา
เอา
มันขึ้นหัวกระบาล
ครับถ้ามันเฮ ลองเบิ่งมันไผจะได้เฮครับพี่น้องครับถ้ามันได้เฮเอางานเนี่ย
เอา
มีตัวหนึ่ง
เอาพาเอาเอา
มีตัวหนึ่งแล่นอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นตัวนี้หรอก
บ่
เอาแบบนี้ได้บ่เฮา เฮาจับลากเขาไปนี่ได้บ่เป็นเป็นแต่จับลากได้บ่
มันไม่หลายนี่เดียว
โอ้ไม่หลาย
ลากบ่ได้
ต้อง
เอาไปที่เสือกัน
เอาคือ
ไปทางพานถาพุ่นนะครับพานถาเอาอยู่ผู้เดียวนะพุ่นเดี๋ยวไปเบิ้งทั้งหมดครับพี่น้องครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับทั้งพานถากับพ่อทั้งผา
พันเท้าบ่เดียวดิพันเท้า
พันโพ ครับ ทั้งพานสักกับพานปลอมนี่เอาแบบไม่ครับผมมันนี่ลากเร็วท่านว่าอะไรถือวานมาหลายบาทหลายตอนแล้วท่านว่า พานถากับงูมาพานถาครับพี่น้องครับเป็นนะครับพานถาทางนี้ยังเงียบอยู่
ก็จังหวะเราผมหาโอ้ถึงแล้วครับ
เฮ้อ
ถึงแล้ว ปนนี้ปนนี้ไหม เอาไหนครับเนี่ย
โอ้ใส่ คือน้อยแท้
เออมันได้ซ้ำนี่ไหมครับเพื่อนเจ๊งไง
ตัดยังไงเนี่ยบ่ได้บ่
แต่เนี่ยว่าตั้งแต่เขาเอาตัวน้อยกันเดี๋ยวก่อน
บ่กินน้อยเท่ากันพอเนาะ
มันมันจังเลยเอาตัวใหญ่ขึ้นนะ
เบ้ ยโอเคโอเคเอามาเลยครับพี่น้องครับ สามแต้มครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ แต้มที่สามมาแล้วครับผม โอ้บ่น้อยหนักครับพี่น้องพี่น้องครับทำภาพวิถีอีสานนะเฮ้ย นี่ไหน โชว์อย่างอีก
เออเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันถาขึ้นมาสักก่อนเนี่ย งามขนาดครับผม
ครับผมโอ้แม่ไข่แล้วครับ
เอามาเลยพ่อเอา อันนี้ป่าธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผม
งามครับพี่น้องครับ
ปลานิ่นครับ
งาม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 ครับ
แม่ไข่
โอ้ไข่ออกแล้ว
ปลาแห้งพอได้ครับ
โอ้ ไข่แล้วครับพี่น้องครับ พันสักมาเอิกอากแล้วทั้งพี่
เออโอ้กำลังต่อสู้อยู่พี่น้อง
แยบไม่บ่หรือหยังคือห้องเอื้ออะ
เออจะไม่โอ้ปลาดุก
กำกำลังต่อสู้กันอยู่
หึปลาดุกทั้งพุ่นก็มีบ่เนี่ย พันถาว่าพ่อปลาดุกทั้งพุ่นทั้งพี่เด้ โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม โอ้งาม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 
เอาพี่พี่พี่น้อง
ปลาหยังก่อนเนี่ย
อันนี้ปลาขาวตะเพียนครับหรือว่าปลาขาวงาม
โอ
ครับผม้
เอาโอเคเลยครับปลาขาวงามหรือว่าปลาตะเพียน
เอาผมเอา
ครับพี่น้องครับได้มาหลายแต้มพอสมควรแล้ว
เออเอาโอ้ยมันบ่ออกทีวะโอ้ยรักษาดีๆเด้อ
บ่บอกบ่ ครับครับบ่เป็นหยัง บ่บ่ออกดอก พันถากับพ่อพันถาครับทั้งนี้
คุณบอกว่าขอนี้กัน
หืม พ่อบอกว่าไงแล้วทั้งนั้น
โอ้โห
อ่า
เอาออกบ่ได้แล้ว
เอา
เอาออกบ่ได้แล้ว
โอ้บ่ได้
อย่ากำขากันเด้อ
หันเลยวะ
โอ้ยอย่ามากำขากันเด้อบ่ได้เด้ เดี๋ยวพันเสือกำลังดุนครับตอนนี้
อ๋อรุ่นแล้วครับพี่น้องครับ
ดุนแล้วตอนนี้
โอ้ยจะบอกดูหลายผู้หนึ่งเมาเหล้าแล้ว
ว่าอันนั้นสมัยนี้ผู้ผู้ไปกินเหล้า
เออ
สลบในหนองน้ำบ่ได้เอาขึ้นนี่
เมื่อสุแม่เรามันจะหักสัตว์ออกที่นี่
เออ
เอาเอางาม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 
นี่แหละครับจะไปลาบ
เอ้
จะไปย่างก็ว่าไป
ย ครับผมทางลาดต้องต้มนะพอเนาะ
ครับ
แต่ผู้มากละมันนี่
มาทางที่พันศักดิ์กระโชอีกหลาย
เชิญนะครับเชิญเนอะเชิญมากินน้ำกันเนอะเนี่ย
ครับผม
เตรียมแล้วครับนี่
เออภาษาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ หมานให้เราครับผม
พันศักดิ์เขาเอาเด็กกันครับผมอันนี้ตบเป็นเป็นปลานิ่นเนาะ
ครับแต่ว่ามันเป็นปลานิลธรรมชาติเด้เนี่ย
แมนปลานิ่นธรรมชาติ
ปลาหลายเป็นนี่
มันสิบ่ใหญ่นี่นี่ไข่บ่เนี่ยเห็นบ่
ครับผมว่า
ปัดผู้ใดซื้อผู้ใด
แมนครับผมนี่
มันสิ
หรอกนะ
แมน
ไข่สิหยังครับพี่น้องครับ
บ่ได้ไปหา
กำลังไข่ว่าหันเป็นปลาเขางาม
ครับผม
ครับผม
มันมันสิบ่ใหญ่บ่คือปลาเฮาปลาเจ้าเลี้ยง
แมนถ้าปลาอันนั้นมันเป็นปลานิ่นซีพี่
ครับ ครับผมอันนี้คือปลาธรรมชาติเขาเลี้ยงเลี้ยงไว้น้ำห้วยน้ำหนองน้ำทงไห้ลงหน้าแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้พากันมาหาอยู่หากินน้ำทงไห้ลงหน้าเฮานี่ล่ะ
ปลาธรรมชาติของเขาเลยปึ๊บผมเลยครับเนี่ย
ทีมงานวิถีอีสานเฮาครับผมครับมื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินไปว่าซั่นว่า
เออเออเออ
เป็นยังมักห้อง
มันมาห้องตัว
<laughs>
ห้องเอาควันเทมันเนี่ย
เอาไปใส่ละห้อยไปใส่ละ
ลุงคม ลุงคม เอาเตรียมควันเทมันเนี่ยมันมาห้องไร
โอ้ยมันก็เล็บเหลี่ยมเนาะเออ
นี่หยังล่ะ
ก็ปลานี่แหละครับ
ปลาหยังคือกระรอกเลย
ก็ให้พี่น้องรุ่นน้ำมือซื้อนี่ละ
ว่า
มันแล่นมานี่
โอ้ยเสียวได้ฮะเนี่ย
ได้ไหม เอามาสู้พี่สู้น้องกันนะคือห้องกระดอกกระเดียแท้
โอ้ยปลานิ่นมาดิ้
โอ โห
เจ้าห้องรู้จังเงี้ยออกลูกเลยเว้ย
นี่ครับ
เอาไอ้พี่น้องได้รุ่นในโชว์น้ำตัวเลยพี่พี่น้องได้รุ่นน้ำว่าเออมันได้ไปแน่นอน
หมาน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 ครับผม
แมนมันครับมัน
เอ้
แต่ว่าแต่ว่าหนาหนาบ่คือวันเสาร์หรอกครับหนาแหลมโอ้ดูติมือกันหน่อยนี่นะ
ยสุดยอดครับพี่น้องครับ โอเคครับในครูเลยทีมงานเฮา นะครับพี่น้องครับทั้ง พันถากับว่าอยากโชว์กันมาท่านว่าหลังจากที่พันซักกับพันปลอมเอาขึ้นเป็นว่าเล่นมาท่านว่า บ้ามาท่านว่าเอาแต่ป่านิ่นกับป่าตะเพียนแถวท่านว่า
มาเร็วเลยมาดูนะครับ
เอาปลาดุกโชว์เลยมา
จังแมวเดี๋ยวผมมัน เอาตัวนี้ก่อน
ครับผมเฮ้ยโชว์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 
ผมว่ามันปลาดุกคักๆครับ
ครับครับครับเอามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันเงือเตียนเอาปลาดุกก่อนเด้อ
ครับครับ
ปลาดุกมันเอาอย่างนี้บ่มันมันคือมัน เอาได้แล้วครับนี่
งาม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  สวยงามครับผมสวยงามเลย ฮักเงี้ยครับพี่น้องครับตอนนี้พระทักต้มน้ำแล้วเอามดแดงใส่เร็วสั่นเฮ้ยพอเลิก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  แน่นอนขนาดครับพี่น้องครับ
สดครับสดสด
เฮ้ยสุดขนาดเอาใบเอาใบออกนะเอาใบออกนะใบยัง มันจะโขมเอาออกก่อน
เดี๋ยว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 มันกำลังพ่วนอยู่
เอาออก เฮ้ยนี่ครับพี่น้องครับอันนี้คือยังไงพระซักเนี่ย
สุดยอดครับผม
อันนี้คือ
อันอันนี้คืออันนี้คือคือว่าเลาะเลาะเนื้อออกครับผม
สะอาดสะอาดอย่างเดียว เออเอาเนื้อ
เอาเลาะตั้งแต่เนื้อออกครับผม
ว่าไงว่า
แล้ว
เดี๋ยวเราไปต้มยำ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เอาเอาไปต้มต้มสมเพื่อต้มยำกันเลยครับเนี่ย
ต้มสดน้ำทั้งหัวทั้งอันนี้มัน
แม่นครับผม แม่นครับผมนี่
ว่าไงว่าซุ้มนี่เขาสิไปก้อย
แม่เหนียวอยากฟักดีๆ
คุณนี่ ฟังดีๆเดี๋ยวเขาเทไป
ส่งเครื่อง
เฮ้ย
ก่อนใส่บะแดง
ใส่หมดแดงจักหน่อยหนึ่ง
ครับครับครับเอาเอาเอา
คือว่าเอาแต่เนื้อมัน
ครับผม
เอานี่ไปต้มซะก่อนครับบ่เนี่ย
เออนั่นไปต้ม
เอาเราดิไปต้มซะก่อนนะ
ครับ เอาใส่เบิดเลยมาพัด
อันนี้คือว่าเป็นกระดูกเนาะพี่น้องเนาะ
เบ้ยกระดูกหรือก้าง
ก้างกับกระดูกอันเดียวกัน
เออเอาเทลงไปเลย เด็ดเลยครับพี่น้องครับวันนี้
มาเด็ดเด็ดเนี่ยพวกนี้นี่นี่นี่เอานี่วิ
เอาบะแดงมาใส่บัด
วิธีวิธีการ
มดแดงก็ใส่เรียบร้อยเลยเด้อเนี่ย
มดแดงพันพันเสามาให้แล้ว
ใส่พ่อได้ยำเออนั่นพ่อได้ยำแม่มัน
เด็ดเลยครับพี่น้องครับวันนี้
อ๋อนี่
ใส่ใส่สมอย่างอื่นหมดแซ่บไม่หมดลุงต้องใส่มดแดงอย่างเดียว
สดน้ำน้ำก็ได้ยำ
ครับ
เงินส่งแล้วมันแทบจะส่งบะแดง
โอ้สมอย่างกับว่าแซ่บสมมดแดงครับบ้านผมมาครับผม เด็ดเลยพันซักวันนี้
เอาแต่แต่ว่าขออนุญาตไปคำว่าบ่ได้สอนมานำถึงฮ้อนไฟ
จุเขาอีกพันซักเอามันห่อนๆเลย ใส่อะไรไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ให้พันซักจุพื้นจุไฟเท่ากัน
ส่งเครื่องเป็นได้เครื่องหมอ
เด็ดขนาดครับมื้อนี้ต้มปลาครับพี่น้องครับ
ทั้งต้มทั้งก้อยแล้วมื้อเนี่ย
เอาทุกอย่างทุกแนว
อย่างคนนี้เอาเลย
บัดนี้พันซักกับพันนั่นไอ้พันปอมกับพันถาเพิ่นอาบน้ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้
คนไปอาบน้ำอยู่หลังจากที่ไปหามาหั่นน่ะ
ครับครับไปตึกมาสดๆครับพี่น้องครับ
แต่ว่าพันสาวไปอาบน้ำมาแล้วเป็นเป็นสูตรเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอ้ยรอคือเก่า
ก็แล้วแต่พี่น้องที่เพิ่นสิเบิ่งเด้อ
ครับ อันนี้พันลักเพิ่นที่ทำการฟักครับผม
เออ ฝัก
พันลักถือว่าเป็นทีมงานวิถีอีสานเท่ากันครับพี่น้องครับเบิ่งๆกับพ่อหน้าพ่อตามาอยู่มากินน้ำกันก็
เอาแต่เนื้อเลย เอาแต่เนื้อจะไม่กลาง
เอาแต่เนื้อสดๆเลยบ่ลุง
แมน
ครับจัดเลยครับ
เอาแต่เนื้อเลย
เออเด็ดเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเนื้อที่เขาแล่เรียบร้อยแล้วก็มาฟักสิครับผมตัวนี้ก็ได้อันนี้ครับเอื้อนว่าไหนก็ลุงสิก้อยหรือลาบก่อน
อันนี้ที่ รับไว้ละ
อันเดียวกันเด็
ร่วมกันแมน
โอ้ใส่หมดแดงเนาะครับเนาะเนาะ นี่ครับวิธีการนะพี่น้องเด้อ ใส่ดีซะก่อนครับใส่เวลาจักหน่อยครับก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ต้มเฮากันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือข้างไฟไว้ซะก่อนครับพี่น้องให้มันฮ้อนๆไว้ซะก่อนครับผมตอนนี้ก็ยังบ่ข้าง ข้างไว้ก็ยังบ่ปรุงนะครับตอนนี้ก็ได้คือถ่ากินฮ้อนๆเลย สำหรับลาบเฮาก็เรียบร้อยเนาะลุงเนาะ
เหลือขันหมดแดง
เหลือแต่ขั้นมดแดงครับพี่น้องครับคือเฮาปรุงไว้เรียบร้อยแล้วก็เอามดแดงใส่ก็สุดยอดเลยครับบัดนี้เบ้ยบุยหมกตีครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้
พ่ออิหยังน่ะ
นะครับพี่น้องครับลาบ
มีว่าล่ะ
พี่หยกหัวใส่หมดแล้ว
สุดยอดครับ ที่กับขวดใส่เรียบร้อยเนาะลุงเนาะ ถ่ายไหมครับพี่น้องครับบัดนี้เมื่อผ่านฟิล์มครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้บัดดีแฟนๆนะ
ครับ
บอกว่าซื้อไหนก่อน
ผมชื่อว่าพันพันเฟรมครับ
เฮ้ยผ่านฟิล์มครับพี่น้องครับพี่น้องครับได้มาสดๆเลยครับบัดนี้ เอ้ยพ่อบ่ลุง
บ่เดี๋ยวใส่อยู่
ใส่อีกแล้ว
พอบ่แดงห้างไหม
นี่ครับพี่น้องครับ ผ่านสดๆครับพี่น้องครับ
ห้างไหม
บ่ทันได้พ่อพันสัก
บ่ไหลเออ
อะไรมันมันพ่อติยังบ่พ่อครับ
ไปพ่อห้างหนึ่งได้มาอยู่ห้างใหญ่มัน
ปาด บ่เจ็บเป็นบ่พันสัก
ก็ปกติธรรมดานะครับ
คันๆ พี่น้องครับบ่ทันได้พ่อท่านแต่จะถ่ายแค่หายังไงครับพี่น้องครับตอนนี้ ให้พานมันไปเอาเขาก่อนพุ่นละ บ่พ่อดอกเอาไหมรถพันสัก โอ้ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ใส่มดแดงนี่ให้เนื้อเนื้อดิเนื้อดิมันสุกกับลุง
แม่น เนื้อดิบกลายเป็นสุกเลย
ครับพี่น้องครับใส่มดแดงหลายๆให้มันมันสุกไปเลยว่าท่านว่า โจมขึ้นมาเลยลุง
โอ้สุดยอดเลยพุ่น เนื้อแดงเก็บไว้ก็บ่พอดอก
บ่ บ่นะครับแม่โจมโจมโจมขึ้นมานะเออ ผสมผสมผสม
บ่ผสมดอกบ่พอดอก พอบ่แดงห้างไหม
<laughs> เอามาเลย เดี๋ยวพี่น้องครับเป็นไข่มดแดงครับทีมงานเขา
ของ
นี่ครับพี่น้องครับคือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเริ่มมือนี้มีทั้งต้มปลาเนี่ยมีทั้งลาบ ลาบนี่คือลาบดิบพี่น้องครับลาบลาบดิบอันนี้คือลาบทุกครับพี่น้องครับมาเลยพี่น้องครับมาอยู่มากินน้ำกันโอ้ยผักหญ้าขาวหุ่นมีอย่างไรพักพักสัก
สุดยอดเลย
อัน
ผักนี่
อันนี้
โคตรแต่ผัก
อันนี้ใบกอก
ใบใบกอก
สุดยอดครับพี่น้องครับ
ใบกอกเรา
มันออก
บ่
เขี้ยมปลา
บ่แม่น
อัน
เขาเขาเขาเอิ้นหยังนี่อ๋อ
อัน
จำเคี้ยจำปา
เชื่อยำปลาครับเนี่ย
ก็จะปลาครับพี่น้องครับเอ้ยมาเลยพี่น้องเด้อ
เคี้ยจำปา
กินกะลาปลานี่
บัดนี้
อันอันนี้ยังไม่ค่อยเป็นหอมหอมละอ่อนนี่
ครับ หอมรอเจ้าเก่าคือเก่าพี่น้องครับ
แม่นครับผม
เอาเอาเอา
เรา
สุดยอดครับสุดยอด
เราอันอันอันนี้เป็นค่อยเป็นฟองเม็ก
แต่ละอย่าง
ครับครับครับโอ้โหยาวออกจากจานหลายเด้อ
นี่
ยอดเลย
มันสุดยอดแล้วเนี่ยพักเขาเนี่ย
อืมอันนี้ค่อยเป็นพระเกษตรครับผม
ครับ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 
แล้วพันศักดิ์จัดให้ของวิถีอีสานครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ เฮ้ยการอยู่การกินพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
บ่บ่อยากให้มันกินดิ
ประสบความสำเร็จมาพาตัก
ประสบความสำเร็จครับผม
นี่ครับพี่น้องครับมาพี่น้องครับขึ้นมาอยู่มากินน้ำกันครับผมตอนนี้ก็เลย
มามาขึ้นมาให้พี่ให้น้องมา
ผ่านผมนี่คำได้กินเราแล้วบ่เอาครับผมกินเพราะว่าเพราะว่าพ่อพ่อกินยอดแล้วสันว่ากินข้าวเนี่ยบ่กิน
เอาสิแม่ พี่น้องมายามเฮาพี่น้องมายามเฮาหลายนั่นก็ก็เลยจัดให้เขาเจ้า
เนี่ยเขาเที่ยงห้องบ่ายสองครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้
เนี่ย
บ่ายสี่โมงขึ้น
งนี่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย
สี่โมงพอดีแซ่บ
บ่ายสี่โมงกินข้าวเที่ยง
ครับ แซ่บคือเก่า
เนี่ยเสียเพื่อ
แซ่บคือเก่าไหม
นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมการอยู่การกินมื้อนี้ก็ได้
ไม่อยาก
กินตรงนี้เสีย
อยากนี่ได้แซ่บคือเก่า
โอ้สิสิบสี่โมงเลยมาเนี่ย
เจ๊แต่ว่ามุมตัวพี่น้องเอ้ยกระดูกเอาออกอยู่ดอก
เย้
เอาเอาตั้งแต่กระดูกออกออก
ครับครับพี่น้องครับมามาพี่น้องครับ
นี่นี่นี่
ไปแค่สี่ละ
กินน้ำกันครับผมโอ้ยพันศักดิ์นี่แน่นอนครับโอ้ยคนน่ะ
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเชิญครับ
บ่ ยำจนแหลกเบิดตัวนี้
กินข้าวช่วงไปแค่แซ่บ
โอ้แน่นอนอีกยำเลยครับพี่น้องครับยำแกงกินก้างกินเลยได้หัน
โอ้ มัน มันแซ่บอยู่บ่ ข้าข้อให้เลย
โอ้บอกอะไรพาสักกินนี่
ว้า
หันมาพี่น้องเบิ่งกันล่ะ หายใจโก้
ให้ให้ยักษ์บอก
ว่าจะกินเฮียสั้นพี่น้องที่ขี้เดียด
สองโปแถมก้อยน้ำ แถมก้อยนั่นน้ำสองโป
ยอมแล้วครับพี่น้องครับผมกันงี้ที่กันแล้วกินหอปลากินแบบกินยำกินจนเบิดไปในมาสักโอ้เก่งครับพี่น้องครับมาเลยพี่น้อง
เอิ้นพี่น้อง
มาอยู่มากินน้ำกัน
มาเลยพี่น้องมาเด้อ
ผมเลือกไปได้อยู่เนี่ย
โอ้ ยเงืดกัน
กินกินเขาเที่ยงน้ำมันเขาเที่ยงช่วงบ่าย
ได้เรา
บ่ายก็เป็นตัวจะค่ำกันแล้วมื้อนี้กันแล้ว
ครับกลับมามาพี่น้องครับก็มีทั้งต้มทั้งก้อยทั้งก้อยดิบก้อยสุกพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันครับผมครับ
นี่เนาะบัด
สำหรับมื้อนี้วิธีสารเฮาคงไว้สวัสดีก่อนครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม